สวัสดีครับSunitJoนะฮะเอาละครับก็ได้มาถึงแล้วนะฮะสำหรับ โบสถ์กลางน้ำนะฮะด้านโน้นนะฮะจะเป็น โบสถ์หรือว่าพระอุโบสถนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนี้ชาวมอญก็ได้สร้างไว้นะฮะอันนี้เป็นของชาวมอญใช่ไหม นะครับได้สร้างไว้เมื่อก่อนน้ำไม่ได้เยอะขนาดนี้ครับ เนี่ยนะครับ ก็ เนี่ยเหรอ ก็พอดีเมื่อก่อนตรงนี้มันจะเป็นแบบเหมือนกับริมแม่น้ำนะครับแต่ทีนี้ ทาง มีการปิดเขื่อนด้านนู้นนะครับซึ่งเก็บกักน้ำไว้นะฮะก็เลย ทำให้น้ำได้เอ่อล้นขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เลย น้ำก็ได้ ท่วม บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น สร้างใน ไม่รู้ว่ากี่เป็นร้อยปียังนี้ อายุน่าจะเป็นร้อยปีแล้วนะครับเพราะว่าดูจาก ปรักหักพังนะครับโอ้นี่เรือมาถึงเลยนะครับ นี่ครับเรือมาถึงแล้วนะครับ ให้ดูวิวโดยรอบก่อนนะครับนี่ครับคณะของเรานะฮะ เรือก็จะมาขึ้นถึงเกยถึงประตูบันไดทางขึ้นเรือนะครับก็สะดวกสบายนะครับเวลามานะครับ นี่ครับโอ้เราก็จะมาเจอคนที่ขายดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยครับนี่ อะไรนี้นะฮะช่วงนี้แดดแรงครับเดี๋ยวขออนุญาตหลบแดดก่อนนะครับ โอ้น้ำใสนะน้ำใสนี่ตรงนี้เขาจะทำแบบดอกไม้นะครับจะมีดอกไม้
ซื้อดอกไม้ซื้อเทียมไหมคะ
อ๋อเป็นดอกไม้ช่อธูปเทียนนะฮะ อันนี้เป็นคนมอญเหรออ๋อชาวมอญ
คนมองมันฮอระ
คนมอญนะครับชาวมอญวัดแห่งนี้สร้างมากี่ปีมีใครทราบไหมครับ
32 ปี
เท่าไหร่นะเอาแน่ๆเอาจริงๆครับข้อมูลดีๆครับ กี่ปีฮะ
ปอจงบ้านห้าม
32 ปีค่ะ
ปอจงบ้านห้ามค่ะ
32เหรอ เอ้ยดูมันเหมือนเก่ากว่านะแต่แค่ 32เนาะ
ฮะ สร้างวัดนี้เหรอคะ
ไม่ได้ห้ามแล้ว
สร้างวัดแห่งนี้สร้างมากี่ปีแล้ว
61 ปีค่ะ
ฮะ
61 8 ปี
68 ปีอ๋อ
น้ำท่วม32ค่ะ
61 ปีน้ำท่วม เมื่อปี32
32
น้ำท่วมเมื่อปี32อ๋อ ก็ทีนี้ก็เลยไม่ อันนี้ข้อมูลผมไม่ชัดเจนนะฮะใครทราบก็บอกSunitJoด้วยนะครับก็คือถามคนแถวนี้นะฮะ นี่ครับจะมีซาก จะมีซาก ปลักหักพังตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู้น แล้วก็ตรงนี้จะมองเห็นนะครับ เป็นเหมือนบริเวณเป็น รอบของพระอุโบสถจะมีเหมือนกับลักษณะ เป็น กำแพงนะครับ แต่ว่าน้ำได้ท่วมไปแล้วนะครับ นี่ครับ กำแพงก็จะ มีประตูจะมีประตูนะครับในรอบพระอุโบสถนะครับ มีประตูอยู่1 2 3 4 5ช่องนะประตู5ช่องนะครับ แต่ละด้านนะครับ เนี่ยน้ำจะใสมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้าซึ่งหันหน้าไปที่แม่น้ำ ซองกะเลียน้อยนะฮะ ที่นี่สังเกตดูส่วนมากคนจะเป็นชาว พม่าแล้วก็ชาวมอญอะไรเยอะแยะหมดนะครับบางทีพูดไทยก็อาจจะชัดมั่งไม่ชัดมั่งนะฮะ บางทีข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนนะ เพราะว่าไม่มีคนอาจจะมีใครรู้จริงนะครับ นี่ฮะก็เป็นวิวบรรยากาศที่สวยนะครับตรงนี้ เนี่ยบริเวณภายในพระอุโบสถนะฮะก็เป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฐานพระพุทธรูปนะครับ แต่ว่าก็ได้พังไปแล้วนะฮะก็คือ ด้วย อาจจะโดนน้ำเซาะน้ำอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นฐาน พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ แต่ว่านี่ครับ ไม่แน่ใจว่าสร้างแล้วเสร็จหรือยังก่อนที่จะ วัดแห่งนี้จะ สร้างเสร็จนะครับ ก็ แต่ว่าไม่เห็นฐานของ พระพุทธรูปเลยนะเห็นแต่เป็นฐานอย่างนี้ฮะไม่เห็นฐานที่เป็นรูปขานะของพระพุทธรูปเลยนะครับ เนี่ยครับก็คนที่มาที่วัดแห่งนี้ก็จะมา สักการะนะครับ ถึงว่าจะไม่มีพระตรงนี้ก็ คิดว่าเป็น พระนะครับ
เป็นวัดเหรอคะ
ฮะ
เมื่อก่อนเป็นอะไรเป็นวัด
เป็นวัดเป็นครับเป็นวัด นี่ครับก็จะมีคนมา สักการะแบบนี้ครับ ก็จะมีประตูอยู่ สองด้านนะครับ ด้านนี้ด้านหน้านะครับหันหน้าไปทางแม่น้ำแล้วก็ด้านหลัง พระประธานด้านนี้นะก็จะมีประตูออกด้านนี้นะครับ แล้วก็ประตูหน้าต่างนะครับ5 บานนะฮะ3 4 5 5 บานนะข้างละ5 บานนะครับ นี่นะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะ นี่ครับจะมี ซุ้ม ประตู ทางด้านข้างของพระอุโบสถนะครับ เนี่ย ก็เป็นรูปแบบ การ สร้างวัดของชาวมอญสมัยก่อนนะ คิดว่าน่าจะไม่น่าจะใช่นะก็ข้อมูลที่ข้างนอกเขาบอกนะครับ ที่ว่า60 กว่าปีนี่นะน่าจะอายุเป็น100 ปีนะครับSunitJoนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะฮะถ้าใครทราบก็ขอข้อมูลนิดนึงนะฮะสำหรับวัดกลางน้ำแห่งนี้นะครับ อยู่ที่สังขบุรีนะครับ จังหวัด กาญจนบุรีนะครับ นี่ครับแต่ตรงนี้จะเห็นว่าป้ายวัดบ้านเก่านะ วัดบ้านเก่า เนี่ยจะมีคนมาขายดอกไม้แบบนี้ครับ ดอกไม้ธูปเทียน ก็เป็นคน พื้นที่นะฮะเขาเดินมาขายดอกไม้ธูปเทียนให้กับนักท่องเที่ยว ก็ จะจำหน่ายเป็นชุดพร้อมกับ ดอกไม้ธูปเทียนนะฮะ
ไม่ถ่ายรูป
โอเคนะครับSunitJoนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตาม ผลงานSunitJoได้นะครับสำหรับ Channel SunitJoTravel.com กับ YouTube นะครับ สวัสดีครับ